ได้บอกว่า งั้นก็ถึงเวลาที่เจ้าต้องเปลื้องผ้าออกให้ข้าแล้วล่ะ นายเอกก็เลยบอกว่า ฮะ นี่ศิษย์พี่ท่านเป็นบ้าไปแล้วเหรอ พระเอกก็เลยบอกว่า อะไรกันองค์ชาย นายน่ะไปถึงมงกุฎราชกุมารเลยนะ นายต้องรักษาคำพูดสิ ถ้าเกิดพระองค์ไม่ยอมทำตามที่ข้าบอก งั้นเรื่องของเราคงอาจจะไม่ใช่ความลับอีกต่อไป นายเอกก็เลยบอกว่า แต่ท่านสามารถลงโทษข้าอย่างอื่นได้นี่ ตีมือข้าหรือว่าทำอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่การทำแบบนี้ พระเอกก็เลยบอกว่า คนหนังหนาอย่างท่านน่ะทำอะไรไปก็ไม่เข้าหรอกนะ มีแค่วิธีนี้แหละที่จะเอาลงได้ งั้นข้าจะเริ่มจากที่ที่ใหญ่ที่สุดของร่างกายท่านแล้วกัน นายเอกก็ได้บอกว่า ฮะ ไม่ได้นะ ข้าไม่อนุญาต ท่านจะมาตีก้นข้าไม่ได้นะ หลังจากนั้นพระเอกก็ได้คิดในใจว่า องค์ชายคนนี้เนี่ยเขาก็เขินอายเป็นเหมือนกันแฮะ อืม เลิกแกล้งดีกว่า องค์ชายมานี่เถิด เชิญนั่งซะ ข้ามีอะไรจะให้พระองค์ดู นายเอกก็ได้คิดในใจว่าอะไรกัน ที่แท้เขาแค่แกล้งฉันเหรอเนี่ย แต่การแบบว่าต้องมานั่งฟังเขาพูดคนเดียวแบบนี้มันก็น่าเบื่อไปหน่อยละสิ ฉันหาอะไรเล่นดีกว่า ภารกิจก็ต้องทำอีก มาทำให้เสร็จๆไปดีกว่า จริงด้วย ฉันมีวิธีหนึ่งนี่ วิธีนี้ใช้ได้ผลตลอดเลยอ่ะ นี่ท่านพี่ มองไปที่ข้าสิ ข้ารู้นะว่าที่ท่านน่ะ พาข้ามาที่ห้องแบบนี้ เพราะเพราะว่าท่านอยากจะสานต่อเรื่องราวเมื่อคืนใช่ไหม หรือว่าท่านอยากจะแค่อยู่กับข้าสองต่อสอง ตัดภาพมาอีกทีนายเอกเนี่ยก็ล้มอยู่กับพื้นแล้ว เพราะว่าพระเอกเนี่ยได้วิ่งออกไป นายเอกก็ได้บอกว่าหน่อยแน่ท่านพี่ ข้าเนี่ยเจ็บตรงที่ท่านพี่ทำเมื่อคืน ท่านพี่ยังมาผลักข้าล้มแบบนี้อีก เฮ้ย ร่างกายฉันยิ่งไม่ดีอยู่นะเนี่ย อ้าว มาแล้วคนเลี้ยงม้าตัวเอกในนิยาย ได้เวลาทำภารกิจแล้ว หลังจากนั้นนายเอกก็ได้โยนหยกของเขาเนี่ยออกไป พอเด็กเลี้ยงม้าได้เห็นแบบนั้นเขาก็กำลังจะเก็บขึ้น นายเอกก็เลยบอกว่า เฮ้อ เจ้ากล้าได้ยังไงเด็กเลี้ยงม้าบังอาจมาขโมยหยกของข้านะ ไปเอาแส้มาโบยเขาเดี๋ยวนี้เลย หลังจากนั้นเด็กเลี้ยงม้าที่ชื่อว่าเมี่ยงเจียเนี่ยก็ได้บอกว่า องค์ชายขอรับ ข้าน้อยผิดไปแล้ว ข้าน้อยเห็นหยกตกอยู่ก็เลยจะเก็บให้ ข้าน้อยไม่คิดว่าเป็นขององค์ชาย ข้าน้อยขออภัยจริงๆขอรับ นายเอกก็ได้บอกว่ายังมาหาข้ออ้างอีกนะ นั่งลงเดี๋ยวนี้เลยนะ ข้าจะโบยเจ้า ยอมโดนแส้ข้าซะดีๆ หลังจากนั้นเนี่ยพระเอกก็ได้บอกว่าหยุดนะองค์ชาย ท่านจะทำอะไร พอหลังจากที่เมี่ยงเจียเนี่ยเห็นว่าพระเอกเดินทางมาถึงแล้ว น้ำตาของเขาเนี่ยก็ได้ไหลออกมา เหมือนกับว่ามันรออยู่แล้วอะเมี่ยงเจียเนี่ยก็ได้บอกว่า ศิษย์พี่ขององค์ชาย ข้าน้อยไม่ได้มีเจตนาจะทำแบบนั้นจริงๆ หากข้าน้อยทำผิดไปก็ลงโทษข้าน้อยเถอะขอรับ จับข้าน้อยโบยแส้หรือทำอะไรตามใจพระองค์ได้เลย พระเอกที่ได้ยินแบบนั้นเนี่ยเขาก็ไปถามนายเอกว่านี่องค์ชายเสี่ยวเหวินมันเกิดอะไรขึ้น นายเอกก็ได้บอกว่าเออ ข้าไม่รู้นะพอดีว่าข้าหันมาอีกทีหยกของเขา พอดีนายเอกก็ได้บอกว่าเออข้าไม่รู้นะ พอดีว่าข้าเห็นหยกของข้าที่มือของเขาเขาก็ไม่ข้าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเนี่ยเอาไปตอนไหน สงสัยเขาคงมีวิชาตัวเบาหรือมั้งพระเอกก็ได้บอกว่าแต่องค์ชายเขาน่ะแทบจะไม่เคยเข้าใกล้องค์ชายเลยนะ เขาจะแอบไปหยิบตอนไหนองค์ชายข้าขอความจริงจากท่านโดยด่วนนายเอกก็ได้บอกว่าเอออืมขอบคุณพวกท่านทั้งสองเป็นอย่างมากที่ไว้ชีวิตกระหม่อม ก่อนที่เมี่ยงเจียเนี่ยจะได้คิดในใจว่าในที่สุดฉันก็ได้มาเกิดใหม่กับเขาสักทีเสี่ยเหวินกับหลินซีมันก็อยู่ที่โลกใบนี้ได้เวลาที่ฉันจะไปล้างแค้นแล้วก็แค่ใส่ร้ายองค์ชายหลินซีให้มันโดนเนรเทศออกไปจากเมืองนี้แล้วก็ทำให้องค์ชายเสี่ยเหวินเนี่ยหลงในรักของฉันแค่นี้ก็เป็นไปตามแผนแล้ว ก่อนที่นายเอกหลินซีเนี่ยจะได้บอกว่าหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะท่านพี่ฟังข้าก่อนเดี๋ยวนี้เลย ท่านพี่ทำไมเชื่อใจคนเลี้ยงม้ามากกว่าข้าล่ะ ข้าน่ะเป็นน้องชายของท่านพี่นะ เราน่ะเป็นศิษย์พี่ศิษย์น้องด้วยกันทำไมต้องทำแบบนี้ ก็แค่ลงโทษเขาไปจะเป็นอะไรเขาก็เป็นแค่คนเลี้ยงม้า ก่อนที่นายเอกเนี่ยจะได้ฟาดแส้ไปโดนหน้าของเมี่ยงเจียที่กำลังนั่งอยู่ พระเอกที่เห็นแบบนั้นเนี่ยเขาก็ได้บอกว่า หยุดนะ นายเอกเนี่ยเขาก็อึ้งเหมือนกันเพราะเขาเนี่ยทำอะไรไม่ถูก ก่อนที่เมี่ยงเจียที่นั่งอยู่เนี่ยจะได้บอกว่า องค์ชายเสี่ยเหวินปล่อยให้องค์ชายหลินซีเนี่ยทำอะไรกระหม่อมก็ได้ขอรับกระหม่อมยอมรับแล้วกระหม่อมผิดไปแล้วได้โปรดลงโทษและโบยกระหม่อมด้วยขอรับ เพกก็ได้บอกว่าคนเลี้ยงม้าอย่างเจ้าเนี่ยกลัวแส้เป็นด้วยเหรอ ข้าเห็นเจ้าน่ะเดินฝ่าหิมะมาจากเมืองของเจ้า ข้าน่ะเห็นเจ้าเดินผ่าข้าน่ะเห็นเจ้าเดินผ่าหิมะมาจากเมืองของเจ้ามาที่เมืองของข้ามันก็หลายกิโลอยู่นะไม่เห็นเจ้าบ่นเลยสักคำเหตุใดถึงมากลัวแค่แส้อันเล็กๆอันนี้ด้วยเล่าเมี่ยงเจียก็เลยบอกว่า ข้าน้อยแค่ไม่เคยเจออะไรแบบนี้ขอรับการลุยฝ่าหิมะมันเป็นกิจวัตรประจำวันอยู่แล้วเพราะว่าข้าน้อยเนี่ยไม่มีตังค์เลยต้องเดินไปเดินมา เดินกลับบ้านบ่อยๆข้าก็ชินเป็นธรรมดาขอรับ เพกก็ได้บอกว่าเอาเถอะครั้งนี้ข้าจะให้อภัยเจ้า แล้วเจ้าก็ไม่ต้องมาแถวนี้อีกนะรู้หรือเปล่าว่า แถวนี้เนี่ยมีองค์ชายหลินซีอยู่ ซึ่งเขาเนี่ยก็ดูเหมือนว่าเขาจะไม่ชอบเจ้า งั้นเจ้าไปได้แล้วล่ะ หากเจ้าไม่ให้ข้าเห็นหน้าอีก ข้าจะเป็นคนลงโทษเจ้าเอง หลินซีที่ได้ยินแบบนั้นเนี่ยเขาก็ได้คิดในใจว่าอะไรกัน ชาติก่อนหมอนั่นน่ะเขาดูเอ๋อเอ๋อกว่านี้ไม่ใช่หรอ แต่ทำไมชาตินี้เขาดูฉลาดขึ้นล่ะ อย่าบอกนะว่าเจ้าหลินซีเนี่ยมันสอนอะไรเสี่ยเหวินไว้บ้างเนี่ยเขาถึงรู้ทันฉันหมด หลังจากนั้นนายเอกก็ได้หันไปกระซิบกับน้องเหมียวว่า เป็นไงภารกิจสำเร็จไหม น้องเหมียวก็ได้บอกว่าหลินซีตะกี้เนี่ยนายฟาดแส้โดนหน้าเขาด้วยล่ะ แบบนี้ภารกิจก็สำเร็จแล้ว แต่ว่านะนายน่ะยังเล่นดูแบบว่าไม่ค่อยร้ายเท่าไหร่เลย ขอแบบน่ากลัวกว่านี้ได้ไหม นายเอกก็ได้บอกว่าน่ากลัวไม่พอหรอ โอ้โห ฉันต้องเล่นเป็นตัวอะไรกันแน่เนี่ย เป็นตัวร้ายหรือว่าเป็นซาตาน หลังจากนั้นช่วงดึกก็ได้ฝนตกพอดี นายเอกเขาก็ได้ทำภารกิจที่สอง นั่นก็คือการย่องเข้าไปในสำนักที่พระเอกอยู่ ซึ่งนายเอกเนี่ยก็ได้เข้าไปก่อนที่เขาเนี่ยจะได้เจาะรูผนัง แล้วก็เห็นว่าพระเอกกำลังอาบน้ำอยู่ ซึ่งหุ่นของพระเอกในชาตินี้ก็ดีเหมือนชาติก่อนๆเลย กล้ามใหญ่ตัวแน่นตัวสูง นายเอกก็ได้บอกว่าใจเย็นๆไว้ ฉันน่ะเคยเห็นเรือนร่างนี้มาแล้ว เห็นทั้งส่วนบนและส่วนล่าง ก็แค่ผู้ชายอาบน้ำจะเขินอะไรกันเนี่ย หลังจากนั้นพระเอกเขาก็ได้อาบน้ำเสร็จ ก่อนที่เขาเนี่ยจะได้ลุกไปหยิบผ้าเช็ดตัว แล้วนายเอกก็สังเกตว่าอนาคอนด้าในชาตินี้ของพระเอกเนี่ยมันก็ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย นายเอกก็เลยบอกว่าฟังจากเสียงแล้วเขาน่าจะกำลังขึ้นไปบนห้องนอน งั้นฉันรีบสะกดรอยตามไปดีกว่า แล้วหลังจากนั้นนายเอกเขาได้ขึ้นมา แล้วก็เห็นพระเอกเนี่ยกำลังนอนอยู่ นายเอกก็เลยใช้โอกาสนั้นในการแอบขึ้นเตียงพระเอกไป พระเอกก็ได้บอกว่าองค์ชายน้อยมาหาข้ามีเรื่องอะไรหรือเปล่า นายเอกก็ได้บอกว่าอ้าวท่านยังไม่นอนอีกเหรอ พระเอกก็ได้บอกว่าใช่แล้วหลินซีท่านมีอะไรหรือเปล่า นายเอกก็ได้บอกว่าอ๋อ คือว่าศิษย์พี่เสียเหวินข้าน่ะรู้สึกกลัวเวลาฝนตกข้านอนไม่หลับก็เลยต้องหาคนนอนด้วยข้าขอนอนกับพี่ด้วยได้ไหมถ้าเกิดนอนไม่ได้ก็คุยกันหน่อยก็ได้ข้ากลัวน่ะ เสี่ยเหวินก็เลยบอกว่าความสามารถในการโกหกขององค์ชายน้อยความสามารถในการโกหกขององค์ชายน้อยเนี่ยยังเก่งกาจเหมือนเดิมเลยนะนายเอกก็เลยบอกว่า <laughs> ศิษย์พี่เนี่ยพูดจาตลกจังเลยนะข้าก็แค่อยากนอนด้วยเท่านั้นเอง พระเอกก็ได้บอกว่าองค์ชายหลินซียศของพวกเราน่ะต่างกันหากมีคนว่าเห็นว่าพวกเราเนี่ยนอนอยู่เตียงร่วมกันมันจะไม่ดีเอานะนายเอกก็เลยบอกว่าอ๋อโอเคงั้นข้านอนเลยละกันเตียงของท่านเนี่ยนุ่มดีจังเลยนะ นางเอกก็ได้บอกว่า งั้นข้าหลับก่อนนะ พระเอกก็ได้บอกว่าองค์ชาย หากครั้งนี้องค์ชายดื้อดึง ข้าจะไม่เตือนองค์ชายเป็นครั้งที่สองนะ นางเอกก็ได้บอกว่าท่านจะขู่ข้าแบบไหนก็เอาเถอะ ข้าไม่สน ข้าจะนอนละ ไม่ว่าท่านจะไล่ข้าไปที่ไหนข้าก็ไม่ไป ข้าจะนอนนี่ เข้าใจไหม ข้าจะนอนนี่ ดังนั้นท่านหยุดพูดซะ แล้วก็ไปนอน พระเอกก็ได้บอกว่า เออ นี่มันเตียงใครกันแน่วะ ก่อนที่พระเอกจะได้บอกว่า หากท่านจะนอน ก่อนที่พระเอกจะได้บอกว่า หากท่านนอนก็นอนไปเถอะ เดี๋ยวข้ามาละกัน นางเอกก็ได้บอกว่า เอ้า ไปไหนของเขากันวะ หลังจากนั้นผ่านมาสักแป๊บหนึ่ง พระเอกเขาก็ได้เอารูปภาพบางอย่างมาให้นางเอกดู ซึ่งมันก็เป็นภาพวาดแนวแบบ เอ่อ ที่เด็กเขาไม่ควรดูอ่ะ เป็นภาพวาดของผู้ใหญ่อ่ะ นั่นแหละ พระเอกก็ได้บอกว่า องค์ชาย ผู้คนในภาพนี้ท่านเห็นหรือไม่ว่าพวกเขากำลังทำอะไรกัน พวกเขามีความสามารถ พวกเขาไม่ได้ต้องการที่จะเสกสมหรือทำอะไรร่วมกัน มันเป็นเพียงการให้หยินและหยางเข้าที่ก็เท่านั้น องค์ชายสามารถช่วยข้าได้ไหม นางเอกก็ได้บอกว่า ท่านเสี่ยเหวิน ท่านต้องการจะพูดอะไรกับข้ากันแน่ ก่อนที่พระเอกเนี่ยจะได้บอกว่า องค์ชายน้อย ลักษณะนิสัยท่านเนี่ยเหมือนเหมือนกับพวกที่ทำผิดศีล หรือในสมัยจีนเขาเรียกกันว่ารักร่วมเพศนั่นเอง นายเอกก็ได้บอกว่ารักร่วมเพศงั้นเหรอ ท่านอาจารย์ ข้าน่ะไม่ได้รักบุรุษที่ไหนหรอก ข้าหลงรักเฉพาะท่านก็เท่านั้นแหละ ก่อนที่นายเอกเนี่ยจะได้คิดในใจว่า แหมทำมาเป็นบอกว่าฉันชอบผู้ชาย ชาติที่แล้วนายก็ทำกับฉันไม่ตั้งกี่รอบ ทำมาเป็นเขินหน้า ชาตินี้ก็อย่ามาแอบหน่อยเลย เพกก็ได้บอกว่าท่านหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ ข้ายังไม่อยากทำอะไรกับท่านตอนนี้ นายเอกก็ได้บอกว่าท่านอย่ามัวแต่ดื้อดึงเลย ข้าไม่อยากเสียเวลากับท่านหรอกนะ ก่อนที่นายเอกจะได้เล้าโลมไปเรื่อยๆ แล้วพระเอกเนี่ยก็ได้บอกว่าท่านได้โปรดหยุดเถอะ แต่ทันใดนั้นก็ได้มีเรื่องเกิดขึ้น ลูกน้องของพระเอกเนี่ยก็ได้ตะโกนขึ้นมาว่า องค์ชายเสี่ยเหวินมีเรื่องแล้วขอรับ ตอนนี้ที่คอกม้าเนี่ยมีเพลิงไหม้ลุกขึ้น และเด็กเลี้ยงม้าของเราก็ได้รับอาการบาดเจ็บสาหัส องค์ชายรีบไปดูตัวเขาหน่อยขอรับ